สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PingShiRo Channel วันนี้เกม Summoners War ครับผม วันนี้จะมาบอกสิ่งที่หลายคนไม่รู้นะครับผม ใครรู้แล้วก็ฟังได้นะครับผมเผื่อแบบว่าอาจจะลงไม่เหมือนกัน อันนี้อาจจะดีกว่าหรือของคุณอาจจะดีกว่าแล้วเราก็ค่อยมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผม เรื่องที่ผมจะมาบอกก็คือ กิจกรรมในฟิลด์นะครับผม หรือก็คือพวกงานแข่งขันน่ะพวกเนี้ย งานแข่งขันขุดแร่ตีบอส ผูกมิตรอะไรพวกเนี้ย กิจกรรมนี้ซัมมอนเนอร์แต่ละคนสามารถเข้าร่วมได้วันละครั้งเท่านั้น ประโยคนี้เลยแค่ประโยคเดียวรู้เรื่อง มันบอกแค่ว่าซัมมอนเนอร์นะ ก็คือตัวละครเรานะครับผม มันไม่ได้บอกว่าทั้งบัญชีนะ หรือก็คือเราสามารถลงได้วันละ3รอบครับผม เอาออเบียรอบหนึ่งคีน่ารอบหนึ่งคีปรอบหนึ่งครับผม แต่มันต้องมานั่งลงทั้งวันเลยนะครับผม มี 11 โมง มีเที่ยง มีบ่าย 5 โมง 6 โมง 1 ทุ่ม รอบเช้าก็มี 7 โมง 8 โมงนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดใครไม่ว่างไม่สะดวกลงก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากก็ได้นะ ของรางวัลมันแค่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันไม่ได้แจกเยอะอะไรขนาดนั้น สำหรับคนที่แบบว่าเขาขยันนะ แล้วมีเวลามาลงนะครับผม อย่างน้อยคุณควรจะลงวันละรอบก็ยังดี ไม่ต้องถึงกับ3รอบหรอก ลงวันละ1รอบก็พอ ไอ้พวกแบบล่าบอสเนี่ย ล่าบอสมันมี3รอบใช่ไหม อาจจะลงสักรอบนึงก็ได้ ปกติล่าบอสของมันได้น้อยนะ มันตีไม่ทันนะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะ ที่ผมลงล่าบอสผมอยากได้แค่เข็มปลายแหลมมา craft ชุดเท่านั้นแหละ ยังขาดอยู่ตั้ง2อันเนี่ย ส่วนพวกวิธีผูกมิตรนะครับผมที่ต้องไปตรงที่เมืองคัสลันน่ะ แล้วก็ไปเต้นหรือไปทำความเคารพอ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันง่ายขนาดไหน ส่วนพวกแข่งขันตกปลาขุดแร่นะครับผม ก็จริงๆก็ควรจะลงนะ ผมว่า มันได้ของดีนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกนะ วันละรอบก็โอเคแล้ว มันก็แค่ของคราฟนะครับผม เราสามารถไปซื้อได้นะ คือไม่ได้ซื้อของที่เราขุดได้นะ แต่ไปซื้อแบบ เขาคราฟแบบสำเร็จรูปแล้วอ่ะ แบบสมมุติเป็นอาหาร มันจะมีแข่งปลาใช่ไหม มันเอาปลาไปทำอาหาร อาหารน่ะสามารถซื้อได้ แต่ปลาซื้อไม่ได้นะครับผม คือถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสอ่ะ เราใช้ตังเปย์ก็ได้อ่ะ คนไม่มีเวลา ไม่ต้องจำเป็นแบบมาลง3รอบก็ได้ หรือวันละรอบก็ยังดี วันละรอบ หรือใครจะไม่ลงเลยก็ได้นะ แล้วแต่นะ แบบวันๆเอาแต่ฟาร์มเวลนู่นนี่นั่นลงดัน ทำ rune ลงดัน rune ตีบอส ไม่ว่างมาเล่นกิจกรรมก็ไม่เป็นไรครับผม มันแล้วแต่ เกมแนวนี้มันเป็นเกมแบบ เกม Open World อ่ะ เราจะทำอะไรก็ได้อ่ะ เราไม่ต้องแบบ ตามเกมเป๊ะๆๆก็ได้ มันเป็นแบบความชอบส่วนบุคคลนะครับผม บางคนอาจจะขุดแร่ทั้งวันเลยก็ได้ ไม่ทำอะไรเลย ขายของอย่างเดียว บางคนอาจจะแบบไปหากิ่งไม้ใบไม้ หาแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย ทั้งวันก็ได้ ถ้าเขาสนุกเขาก็โอเคทำอย่างนั้นเขาก็สนุกของเขา เราไม่มีสิทธิ์ไป ตัดสินความสนุกของใครนะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออีก2นาทีครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปขุดแร่นะครับผม เพิ่งสังเกตว่าเขานั่งท่านี้นะครับผม สวยๆ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ออเบียสีขาว เฮ้ย เขาเริ่มแล้ว มัวแต่ส่อง <laughs> มาแล้วมา เอ้ย ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ดวงเราไม่ดีอ่ะ โอ้โห 3อันเกลือๆ มาแล้วครับ 1อัน แร่สีม่วง 2อันครับผม ได้อันดับ 28 นะครับผม ได้ไป 74 อัน โอ้โห ที่1 ที่2 ที่3 นี่เขาได้เป็น100เลยนะเนี่ย เขาขุดกันยังไงวะเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเที่ยงแล้วนะครับผม เรามารอตีบอสกันนะ อีก3นาทีนะครับผม บอสประจำถิ่นนะครับผม quest มันมีใน quest guild ด้วยนะ เนี่ย ปราบบอสเจ้าถิ่นเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับผม ไม่ต้องเข้าตี้ก็ได้ quest นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม มาแล้ว เราไม่สน damage นะ เราแค่มาตีร่วมเฉยๆนะ แป๊บเดียวมันก็จบแล้ว เรียบร้อยครับผม ตายอย่างว่องไว เฮ้ย drop มา3อันเนี่ย เศษเขี้ยว เอาไว้สร้างของนะ ทำ damage ไป 20,000 กว่าๆนะครับผม อันดับ 1,286 นี่นะครับผม ปราบบอสเจ้าถิ่นนะ ได้มาแล้วนะ 200 แต้ม โดยที่ไม่ต้องปาร์ตี้กับเพื่อนในกิลด์นะครับผม แต่ผมเห็นมีบางคนบอกว่าไม่ได้ก็มีนะ ข้อสันนิษฐานของผมนะ คือมันไม่ต้องตี้กับเพื่อนในกิลด์ก็จริง แต่ในรอบนั้นๆน่ะ รอบเที่ยง รอบ5ทุ่ม หรือรอบกี่โมงก็แล้วแต่ จะต้องมีเพื่อนในกิลด์อะ ตีอยู่สักแนวหนึ่ง ไม่ต้องแนวเดียวกันก็ได้ แนวไหนก็ได้ จะต้องมีเพื่อนในกิลด์อะมาตีเหมือนกัน แต่ไม่ต้องตีกัน แล้วก็อยู่แนวไหนก็ได้ แค่นั้นเองครับผม แต่ถ้าเกิดทุกคนรู้ว่ามันสามารถลงได้ 3 รอบ 3 บอส ก็อาจจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะ ถ้าเกิดคนรู้กันเยอะๆนะครับผม เรามารอเต้นกันแล้วนะครับผม อีก1นาทีจะถึงเวลากิจกรรมผูกมิตรแล้วนะ ส่วนใหญ่ที่ผมจำได้นะ มันจะได้เป็นลาฮิวนะ 1,000 นะ ได้ทุกครั้งเลยนะ ลาฮิวเนี่ย ตอนนี้ผมมีอยู่ 1,273,000 นะ อยากให้เพื่อนๆจำตัวเลขนี้ไว้ 1273 นะครับผม มาแล้วครับผม เต้นครับผม เขาให้เต้นนะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันเบอร์3เต้น อันนี้นะครับผม quest ขึ้นแล้วนะ quest ขึ้นแล้ว เราย้ายตัวครับผม กดยุติเลยนะ ยุติได้เลย ไม่ต้องห่วงว่า quest จะหลุดนะ quest มันยังอยู่
見る目がありますね。
เราก็ไปตัวอื่นครับผม
呼びましたか？
ผมก็เอาน้องคีน่ามารอแล้วแหละ เนี่ย แล้วก็เต้นเลย เต้นเบอร์1ก็ได้ เบอร์ไหนก็ได้นะครับผม quest ขึ้นแล้วนะ quest ขึ้นแล้ว เราก็ย้ายตัวอีกครับผม ย้ายไปตัวที่3
よいしょ。
問題ありません。
เปิด quest ขึ้นมาก่อน 0 นะ นี่ 0/1 นะครับผม 0/1 0/1 เดี๋ยวเราเต้น เบอร์1ครับผม ขึ้นเป็น 1/1 แล้วนะ เดี๋ยวเรามารอดู 8 นาทีครับผมว่าจะได้ของรางวัลกี่รอบนะครับผม เรียบร้อยครับผมได้เงินมา 4,000 กับลาฮิวอีก 1,000 นะเป็น 1274 แล้วนะ เดี๋ยวเราย้ายไปอีกตัวหนึ่ง
私が一番強いに決まってますよ。
こんにちは。私はキナです。
กิจกรรมมันจะไม่เด้งขึ้นมาให้นะครับผม เราต้องกดเข้าไปรับเองนะ นี่นะครับผม กิจกรรมในฟิลนะ กดรับนะครับผม ได้มาอีก 1,000 กับเงิน 3,000 เป็น 1275 นะครับผม ไปอีกตัวหนึ่ง
少しドキドキします。
問題ありません。
ทำเหมือนกันเลยนะครับผม กดเข้าไปรับนะ นี่นะ กดรับ ได้เงินมา 3,000 กับลาฮิวอีก 1,000 นะครับผม เป็น 1276 แล้วครับผม เท่ากับว่าวันหนึ่งเราจะได้ฟรี 3,000 ลาฮิวนะครับผม แบบฟรีๆเลย ไม่ต้องทำอะไรแบบให้เหนื่อยเลยอะ ไม่ต้องไปฟาร์มก็ได้มา 3,000 แล้วอะ รักนะ 3,000 ครับผม เป็นการยืนยันนะครับผมว่าใน 1 วันเราสามารถลงกิจกรรมได้ 3 รอบนะครับผม เดี๋ยวผมไปขุดแร่กับลงบอสอีกรอบหนึ่งแล้วกันท้ายคลิปนะ เราไม่จำเป็นต้องลงครบ 3 รอบก็ได้ เอาที่เราสะดวก เราจะได้ไม่ต้องแบบว่ามา fix เวลาจนเกินไปแบบ เฮ้ย เราต้องลงแม่งทุกรอบเลยนะเว้ย 3 รอบ 1 วัน 3 รอบ เดี๋ยวมันจะเหนื่อยแล้วไม่สนุกเปล่าๆนะครับผม เดี๋ยวพอมันไม่สนุกแล้วมันก็จะเบื่อนะ แต่อันนี้มาบอกเผื่อใครยังไม่รู้ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วมีสาระมีข้อมูลดีๆ ที่แบบเป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม ฝากกดกันคนละคลิกนะครับผม ใครที่ยังไม่ใส่โค้ดนะครับผม ใครเป็นผู้เล่นใหม่ สามารถใส่โค้ด PingShiRo ได้นะ เดี๋ยวผมแปะตรงชื่อคลิปนะ เป็นโค้ดได้พวกของอัพ 3 ดาว 4 ดาวนะ พวก rainbow นะครับผม ก็เป็นประโยชน์มากเลยนะสำหรับช่วงเริ่มเกมใหม่ๆ แบบ ID ใหม่อ่ะ ใครจะ reroll ก็เอาไปใส่ได้นะครับผมไม่ว่ากัน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศขุดแร่กับตีบอสอีกนิดนึงนะครับผม ไป
使用できません。使用できません。